ที่พระวิหารวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ซึ่งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีคุณูปการต่อการศึกษาของเยาวชนผู้ยากไร้ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยทรงรับเป็นประธานก่อตั้งมูลนิธิในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตามคำกราบทูลเชิญของหม่อมงามจิตบุรฉัตร บุคคลสำคัญของโลก เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่เยาวชนผู้ด้อยโอกาส ที่มีความประพฤติดีทั่วประเทศ ให้ได้ทุนการศึกษา อบรมคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เยาวชนเจริญเติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติ รู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคม มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งคุณธรรมล้ำค่าดังกล่าว คู่ควรแก่การปลูกฝังไว้ในสายเลือดของเยาวชนไทยทุกคนสืบไป ตลอด สี่สิบสอง ปีที่ผ่านมามูลนิธิได้ให้ทุนการศึกษาอบรมแก่เยาวชนไปแล้ว สามหมื่นสองพัน ทุน และปัจจุบันได้รับเงินบริจาคจากประชาชนทั่วประเทศสำหรับเป็นทุนการศึกษาอบรมแก่เยาวชนทุกอำเภอ ทุกสังกัด ทุกระดับการศึกษาจำนวน สองพันสองร้อย ทุน โดยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนรีนาถทรงเป็นประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธินอกจากนี้ได้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยจัดสร้างอาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ณ วัดเทพประธานอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี